สวัสดีครับ มีหมาน้อยแอบขึ้นมานอนบนห้อง เดี๋ยวเราจะแอบไปดูกันนะครับว่า หมาน้อย มานอนหรือมาทำอะไรบนห้องผม มืดหน่อยนะครับ เขาอยู่ในห้องนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยๆแง้มประตูไปดูกันนะครับ ดูซิว่าหมาน้อยมันอยู่ที่ไหน มีอะไรอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่โอ้ยหมาน้อยมานอน มานอนขวางประตูเหรอลูก ก็หนูขึ้นมาแล้วพ่อก็เปิดแอร์ให้หนูอ่ะ หมาน้อยขึ้นมานอน หมาน้อยง่วงนอนพ่อก็เปิดแอร์ให้หนูนี่ เล่นเหนื่อยเหรอลูก นอนขวางประตูทำหน้างอนใช่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ หลับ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  เฮ้ พ่อมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วหรอก <laughs> ก็หนูเดินขึ้นมาก่อนไงแม่ก็ทำงานอยู่ อีพ่อก็ทำงานอยู่ อีหมาน้อยเดินขึ้นมานอน นึกว่าจะเซอร์ไพรส์อยู่บนเตียง มานอนขวางประตูทั้งนั้น หลับปุ๋ยเลย <laughs> เปิดประตูก็ไม่ตื่นเลย เกือบแล้วเกือบได้นอนอยู่ในห้องตัวเดียวแล้ว เจ้ยดูนะครับนนน่ะ ของเล่นเขาเพียบเลยนะครับ ตอนแบบ ช่วง สามสี่ทุ่มเขาจะนอนมุมนี้ พอดึกหน่อยเขาจะย้ายไปมุมนู้นมุมที่ปูเสื่อไว้ตรงนู้น ตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะ
ว้าว
เฮ้อันนี้คือช่วง หลังเที่ยงคืนไปตีหนึ่งตีสองครับ พอ ดึกขึ้นมาอีกหน่อยดึกขึ้นมาอีกหน่อยเขาจะแอบมานอนมุมนี้ มีหลายมุมนะครับ เอ๊ะ พ่อใครรับแล้ว ปิดไฟให้ค่อยด้วยเด้อ ปิดไฟให้หมานอนเนี่ยแหละ คนกะเฝ้าขึ้นมานอนได้แล้ว หมารับแล้วเนี่ย เฮ้ย พ่อพ่อแม่แม่ คนไหน มักคลิปนี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับต้นข้าวหมาด็อกแด็กด้วยครับ โอ้ยน่ารักจังเลยถ้านอนนะลูก น่ารักที่สุดในโลกเลย <laughs> ว้ายค่อยรอปะครับ ตอนค่อยรับข่อยก็รออยู่เด้ ข่อยก็รออยู่เด้ ผู้ใดว่าข่อยรอ ข่อยกะสิขอตัวนอนกันนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ ทุกทุกคนแฟนคลับทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ฮักที่เอ็นดูต้นข้าวนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ